ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องหมีการ์ดไฟครับ ก็วันนี้สดๆร้อนๆเพิ่งไปแข่งมา ก็ ถึงจะไม่ชนะใครเลยแต่ได้ของติดไม้ติดมือ อย่างแรกเลยครับ ก็ ขอเปลี่ยนเสียงนิดหน่อย สวัสดี ผม แอดมินฟุกเอง สงสัยที่ทำไมถึงเป็นเสียงนี้ก็นี่ครับ ของติดไม้ติดมืออันแรก อันนี้ playmat ลาย I'm Batman โอเค <coughs> โอ้ย เสียงหาย ก็ วันนี้นอกจากไปแข่งแล้วก็มี การ์ดเกมใหม่ของบันไดก็คือกันดั้มซึ่งตอนแรกผมกับแอดมินผมคิดว่า เอ้ย มาขนาดนี้ต้องได้ซื้อ ซึ่งตอนนี้การ์ดเกมกันดั้มก็ยังไม่ออก โอเค แต่ไม่เป็นไร เราก็มีสิ่งที่เรียกว่าของทดแทนการ์ดเกมกันดั้มใหม่ ก็คืออันนี้ CB16 Battle Spirit ก็อันนี้เป็นของเก่าเรามาจ่าย 500 เปิดเล่นๆนะ ว่าจะมี X ลง X แรอะไรที่แบบ เรา ชอบหรือเปล่าก็บล็อกนี้ตัวหน้ากล่องจะเป็นของภาค Seed Destiny เลือดเหล็กเลือดเหล็กเหล็กกระพ้าไอ Iron Blood Orphans แล้วก็ Double O แต่ก็มีสีอื่นด้วยนะ ก็ การ์ดเกม Battle Spirit ก็อยู่กับเรามานาน meta ยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรามาเพื่อเปิด อย่างเดียวมากาวกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เปิดกันเลยกับ Gundam CB16 ซึ่งตอนนี้ Battle Spirit ไอการ์ด Collaboration Booster ก็คือ CB เนี่ยมีถึง 34 แล้วแต่ผมเปิด 10 16 ไม่เป็นไร ถ้าเราอยากเล่นย้อนยุค ก็ อาจจะในอนาคตเราอาจจะมี แข่ง Battle Spirit ก็ได้ ใครจะไปรู้หรือไม่แข่งกันดั้มเรา บอกกันไม่ได้ เพราะว่า แล้วแต่กำลังเงินของเรานะช่องเราไม่ได้รายได้จากอะไร ซึ่งเราอยากจะได้รายได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ เอ๊ะมันตัดยากตัดเย็นนี่ นี่ ตัดอย่างนี้ไปเลย ชุบ หุย แอดมินครับนี่ ได้ sleeve มาด้วย
นี่
ลาย Iron Blood Orphans
สุด สวยซะด้วยของดี
เออ ของดี ดูสิเขาให้มากี่ซอง ถึงเขาจะบอกว่า25ซองก็เถอะ ชึบ
สรุปได้มาขาด
อย่าพูดอย่างนั้น
หรือว่าเกินอาจจะเกินก็กำไรถ้าขาดก็ขาดทุน
โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ๋อ ผมนับผิดเอง 20 ซอง
ยังไงนะกล่องก็เขียนว่า20ซองนะครับผมนี่เขาก็เขียนอยู่20ซองไม่ใช่25นะครับ
อ๋อผม มึน
หนึ่งอุ้ย
โอเคก็ได้มา3อย่าง sleeve ลายทิกดัน กับ20ซอง
มัน2 อย่างไม่ใช่เหรอ
โอเค ฮะ
2อย่าง
เหรอครับ
ไม่ใช่3อย่าง
ใช่ใช่ใช่ ก็อันนี้ก็ไปใส่ในแวน <laughs> ส่วนอันนี้ก็เปิดกันเลยดีกว่า ก็ Battle Spirit ทุกซองจะแถม X Rare 1ตัว เป็นไปได้ผมอยากได้ตัวแบบ Double X Rare นะครับ ชุบ อันนี้ เป็นสีขาวเป็น normal นี่เอ้ยผมชอบนะเนี่ย Battle Spirit Foil ทุกใบ ถึงแม้มันจะเป็น common สีขาว ปุ๊บ ถ้าเป็นสีขาวจะเป็นภาคสีม่วงจะเป็นของบาบาทอส สีแดงจะเป็น Universal Sanctuary ครับ อุ้ย ใบแรกเป็นเขาเรียกว่าการ์ดเทนเซก็คือการพลิกได้อย่างเนี้ยครับ มันพลิกปุ๊บงี้ โอ้โห นี่ พลิกออกมาปั๊บนี่ โอเค ส่วนใบนี้เป็น Master Rare กันดั้ม Double O กันดั้ม Unicorn Destroy Mode ตอนที่7นี่เขา แถมไอ้นี่มาซึ่งมันก็คือ มันเอาไว้สำหรับให้เราติ๊กว่ามันคือใบไหน ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือใบไหน ก็ถ้าในบล็อกนี้จะมีการ์ดเขาเรียกว่าการ์ดเซนเซก็คือพอกดปุ๊บ แปลงร่างอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งการ์ดเกมอื่นมันจะเป็นการ์ดใน Extra Deck แต่ผมไม่รู้ว่าการ์ดเกมนี้ทำไมมันถึงใส่ใน deck งงจริงๆเลย ร่วง อุ้ยโทษ โอเค ไม่ขาดเหรอ <laughs> โทษครับ ซองที่สอง โอเค นี่ฟึบ ซองแรกได้ของดีได้ Master Rare ไปนะฮะตัวกันดั้ม ยูนิคอร์นยูนิคอร์น อันนี้ ชื่ออะไรไม่รู้แต่อยู่ในภาค Seed Destiny อันนี้แก๊งสาวๆในภาคไอรอนบัตอันนี้การ์ดนี่ปุ๊บ นี่บาบาทอสครับ ปุ๊บ แล้วก็ได้การ์ดหัวแรครับนี่กันดั้ม บาบาทอส ร่างหนึ่งร่างที่ อุ้ย ล่วง มันไม่เหมือนกับ แวนการ์ดภาษาไทยที่เราเปิดกันบ่อยๆอันนี้เป็นซองพลาสติกมันก็เลย ปลิวง่าย อันนี้ครับ อันนี้ลูน่ามาเรีย ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อันนี้ ดับเบิลโอออกแล้วนี่ 2ตัว จึ๊บ เป็นอะไรสักอย่างกับเบฟ GN อะไรสักอย่าง ซึ่งผมไม่สนใจ ผมไม่ชอบกันดั้มภาคนี้เท่าไหร่ ถึงมันดูบอยแบนด์ไปนิด สีม่วง บาบาทอสอีกร่างหนึ่ง อันนี้ สีน้ำเงิน โอเค แอดมินโอครับ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยฮะ ช่วย
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ battle เลยแกนดงกันด้ามอะไรผมก็ไม่รู้คุณให้ผมช่วยอะไร
เปิดซองนี่ครับ นี่
แล้วคุณต้องเปิดแล้วก็บอกสิผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะผม
อ๋ออันนี้การ์ดความสามารถเบิร์ดของ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยก อันนี้สีแดง
แล้ว ผมกล้ารับประกันว่าเราจะไม่มีคลิปแย่นะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นอย่าติดตามเราเลยนะครับผม
ใช่ อันนี้สีแดง นี่ โอ้โห สีม่วงนะฮะ อันนี้ได้เป็นมิคาสกิ ออก้า
นี
มิคาส่กินะฮะ
ซิกแพคอย่างแน่น
ใช่ แน่นจริง ส่วนอันนี้มันคืออะไรก็คือ มันเอาไว้สำหรับติ๊ก อันนี้การ์ดพวกเนี้ยครับ ก็คือการ์ดเขาเรียกว่าการ์ดเทนเซ่ ก็คือนี่ พลิก
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยโหเผ็ดน่าดูเลยครับเนี่ย
เอ้ย เอ้ย มุกก็ดีอยู่
เอาละคุณเงียบมุกผมไปอีกแล้วทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ ผมเปิดไปเลยผมไม่ค่อยรู้เรื่อง battle อะไรเลย
โอเค บล็อกนี้มี4สีครับ ปกติ battle จะมี6สี จะมีเขียวกับเหลืองด้วย
อันนั้นมี7สีอะ
อันนั้น rainbow
<laughs>
เอาอีกแล้ว เนี่ย
มุกอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว
มุกไม่หาทำซองปิวแล้วเนี่ย
เอาละหาถุงมาให้
อันนี้พี่คนนี้น่าสงสารนะ เมียทิ้ง อันนี้โรคตาแดง <laughs> โรคตาแดง
แดงตาแดง
โรคตาแดง
ใครกีหุ่นนี้แล้วตาจะแดงนะครับ
โอ้ ใช่ อันนี้เป็น อันนี้พระเอกชินอาซึกะกับการ์ดพลิกได้ของสีฟ้า ปึ๊บ นี่พลิก บุ้ง เป็นตัวนี้ออกมา
เป็นตัวอะไรครับมันคือหุ่นอะไรครับ
คุณ แก๊งสามพี่น้องตัวร้ายในภาคดับเบิลโอครับ จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ด้วย
ผมจะจำชื่อกันดั้มทุกตัวได้หมด ผมคงไปรายการแฟนพันธุ์แท้แล้ว แต่ตอนนั้นผมอายุ7ขวบ
รายการแบบตำนานมาก <laughs> คนดูคนรู้จักทุกคนนะรายการมันดัง
คุณอย่าพูดสิ นี่ อันนี้สไตล์ฟรีดอม อันนี้ฉันมาเพื่อยุติสงครามค่ะ
เฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ดูจากหน้า ดูหน้าเหมือนตัวละครในกันดั้มวิงแต่ไม่ใช่นี่ภาคอัลบัตออฟแฟน อันนี้ evac sac เอ้ยไม่ evac เจกัน นี่ รู้ได้ยังไงผมอ่านญี่ปุ่นออก
นี่ไม่ธรรมดา
หุยใบเอ็กแรใบแรกออกมาแล้วนี่เป็น
มันคือตัวอะไรครับตัวอะไรครับ
นีโอซีอองครับ
นี่
คนขับเป็นฟูลฟอนทราวครับผมนี่ ครับไอ้นี่เราได้เอ็กแรแล้วนักกล่องไหมไม่ใช่แต่เราได้เอ็กแรแล้ว โอเค เราจะหวังการ์ดดีๆในบล็อกต่อไปได้ไหมเนี่ย เหลือตั้งเยอะแต่เอ็กแรออกเร็วๆอันนี้มิตรภาพชายแท้นะฮะ อันนี้น้องนมนม ภาคอารมณ์บัตร ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งอันนี้ อะไรไม่รู้ ตัวนี้เป็นนี่เป็นเบิร์ดของสีขาวสไตโลกันดั้มนี่คนขับลูน่ามาเรียฮอค
เบิร์ดนี่คืออะไรครับเบิร์ดนี่คืออะไร
ก็ถ้าสมมติแบบอย่างเทคตัวเนี้ยเมื่อ life เราเสียใช่ไหมครับสมมติเราวางไปเนี่ยมันเหมือนการ์ดกับดักในยูกิพอ life เราเสียปุ๊บมันจะความสามารถมันจะทำงาน
อ๋อก็คือตรงตาม condition ความสามารถทำงาน
ใช่ มันจะมีเมื่อฝ่ายตรงข้ามจัว เมื่อมันเราถูกทำลายหรือสูญสลาย อะไรอย่างเงี้ย
เวลาจะทำงานนี่ต้องทุบโต๊ะก่อนว่าผมไปดูมาตูนมามันต้องทุบโต๊ะปุ๊บแล้วการมันก็จะพลิกปั๊บอย่างนี้ถ้าทุบแล้วการไม่พลิกความสามารถจะไม่ทำงาน
ก็ใช่ก็ทุบให้มันจนพลิกแหละครับ
<laughs>
ก็ระหว่างโต๊ะพังกับมือแหกกันอันไหนมันจะไปก่อน
หยิบพลิกไม่ได้นะครับต้องทุบโต๊ะ
คนนี้ก็ตลกรับประทานไปเรื่อย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวผมชอบนะ Battle Spirit มันเนี่ยมันฟอยล์ไม่แต่การ์ดหัวแรงยังฟอยล์
ฟอยสวยด้วย
ใช่แล้วก็นี่การมันลื่นๆเงาๆนี่ฟุ๊บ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 
เลย อย่างนี้ห้ามวางบนพื้นนะครับใครเดินมาเหยียบนี่ลื่นหัวฟาดพื้นได้นะครับผม
โอ้ขนาดนั้นเชียว
<laughs> ของมันดี
แล้วนี่ครับการ์ดเทนเซอุ้ย อันนี้ประธานดูรันดอลเป็นอันนี้เขาเรียกว่าการ์ดในแกนวอลเกอร์เน็กซัส อันนี้ก็อันนี้ปุ๊บการ์ดพลิกได้
อะไร การพลิกได้
อันนี้คือมันเหมือนกับมันเหมือนตัวแทนเราเป็นการ์ดแบบคู่ไงดีเป็นการ์ดสนามอ่ะปุ๊บพอวางปุ๊บเราจะได้ความสามารถอะไรเงี้ยฮะ อันนี้ก็เป็น X rare ไหมไม่เป็น master rare เฉย แยก master rare ก่อน มีสีแดงสีขาว ไม่ใช่เป็นหัว rare เฉยๆ โอเค
ระหว่างเขาแยกผมก็จะเปิดให้นะครับแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม
โอเค ตอนนี้มีสอง
นี่ครับท่านผู้ชมได้อะไรก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จักสักตัวเลย ไปที่หนึ่งอันนี้อะไรนี่อะไรซีด
ซีดครับภาคซีด
อันนี้ไอรอนบัตนะครับ
ไอรอนบัตอันนี้สีน้ำเงินเป็นดับเบิลโอ
ดับเบิลโอนะครับผม สีแดงนะครับ
แล้วก็
เนี่ยสีน้ำเงิน
โอ้ยได้เอ็กแรอีกตัวนึงโอ้โห
โอ้ยแบบมาท้อด้วยนี่ของดีของดี
นี่ ได้ของหน้ากล่อง2ตัว
ของดีนะครับผม
แปลว่าเอ็กแรจะไม่ออกเลยใช่ไหม
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อบล็อกนี้เปิดต่อ
คนดูเขากำลังรอดูว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะจบนะครับ
คุณอย่าเอาความจริงมาพูดแหม นี่ ปุ๊บนี่อะไรอันนี้เป็นมาสเตอร์แลนนี่กันดั้ม มียูนิคอร์นก็ต้องมีแบนชี เนี่ยตอนนี้เราได้เอ็กแลนหน้ากล่อง
ไงอย่าสูงไม่ได้เดี๋ยวหลุดกล้อง
โอเคโอเคโอเค
อะไรได้ปะทอยมาแล้วผมพอใจแล้ว หุ่นตัวโปรดของผม
ซึ่งแอดมินโอไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อ
ไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อ เป็นความชื่นชอบอยู่ห่างๆนะครับผม
อันนี้คือพี่ผู้ชายในเรื่องจำชื่อไม่ได้
รู้ว่าเมียเยอะ
เมียเยอะ อันนี้พี่คนนี้พี่หน้าตา ใช้ได้เลย อันนี้ก็สีม่วง สีแดง ขอ double X rare ใช่ไหม double X rare
นี่ไงมีเอ็กเลสองใบเท่ากับเป็น double X rare ละ
ไม่มันมีการระดับ double X rare อยู่พี่ชายอย่า
อะไรเนี่ยผมเล่นมุกให้ผมหน่อยแต่คุณไม่หาผมสักมุกเลยนะคุณจริงจังเกมมิ่งเลยอ่ะ
นี่ เฮ้ยผมไม่ได้จริงจังแต่มุกคุณ ใช้ไม่ได้
คุณยอมรับแล้วเลยนะว่ามุกผมมันใช้ไม่ได้อะมันลอยถ้วยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้การสวยนะเป็นแค่แล โอเค ผมว่าถ้าอย่างนี้ต้องซื้ออีกสัก3บล็อกมันถึงจะ full สำหรับ1 deck นะแต่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไม่ว่าไม่มีคนเล่นด้วยแย่จัง
ซื้อมาเราก็เล่นไม่ได้เราไม่มีมานานะเราไม่มีเม็ด
เอ้าเรามีเม็ดอยู่แล้วเรามีเม็ดเล็ก
ไม่ขนุนอ่ะไม่ขนุนอ่ะ
อันนี้ฉากตำนานนะเอื้อแทง
เอาไม่ขนุนมาเป็น น้อง เฮ้ยตำนานต้องเตะขาขาดดิเตะขาขาด
เอาอันนี้ฉากนี้เกิดก่อน
อันนี้ใช่ก่อนนะ
นี่
สวยนะวิ่งวิ่งมาแล้วก็โดนฟันนะ
เนี่ยแล้วก็สีน้ำเงิน2ตัวมีมาสเตอร์นี่มาสเตอร์สีน้ำเงินออกแล้ว
ใช่ไหมใช่ฉากที่วิ่งมาแล้วโดนฟันไหม
อันนี้ขับแล้วโดนแทงครับพี่ชาย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่คนละฉากกันผมจำผิดฉาก
แต่มันเป็นพระเอกที่น่าล้อเหมือนกันนะไอชินเนี่ย
เฮ้ยหน้าล้อต้องบุญเจอร์นั่นน่ะหน้าล้อจริงเลย อ้าวเงียบอีกแล้วคุณเงียบมุกผมอีกแล้ว
ผมกำลังตั้งสมาธิอยู่ไอ้นี่ออกมา3ใบแล้วเนี่ย
เอาของดีของดี
แชมโบล
ไม่แพงนะครับแค่500นะครับ
ใช่
สนใจก็ไปซื้อได้นะครับคนขายบอกว่าชวนเพื่อนมาซื้อเยอะๆต็อก
เออเพราะว่ามันค้างสต็อก <laughs> ก็ ภาคนี้มันพูดไงดีมัน มันไอตอนที่มันออกกันดั้มบล็อกนี้มันอยู่ในภาคเซนเซซึ่ง ระบบ mechanic คิดดีนะแต่มันแอบยากไปหน่อย
เล่นเกมยุ่งยากนะครับคุณต้องถอดใส่ถอดใส่นะครับผม
ใช่ มันควรจะเป็นเหมือนเกมการ์ดอื่นถ้ามันพลิกได้มันต้องเป็นการ์ดใน Extra Deck อะไรเงี้ยซึ่ง Battle Spirit เราไม่ทำกันอย่างนั้น
จริงๆพลิกได้ผมว่าไม่ควรพลิกไปพลิกมานะเพราะว่าเทนเซมันจะพลิกไปทีนึงใช่ไหมพอโดนตีบางทีมันจะพลิกกลับอ่ะ
อ๋อ
มันแบบมันยุ่งยากอ่ะบางทีนะ
อ๋อ โอเค
พวกเน็กซัสที่มันเป็นเทนเซอ่ะ
อืม นี่พลิกได้ของสีม่วง
เฮ้ย
ปิ้งนี่โอ้โหเท่
นี่โอ้ โหคุณทำอย่างนี้vanguard ผมก็พลิกได้เหมือนกันเดี๋ยวให้ดู เอาอีกแล้วคุณมุกคุณโอบนี่มัน5
เอา
บาท10 บาทอีกแล้ว
เออ
ผมจะเล่นไหมผมเล่นไหม
อยากจะทำก็ทำ
ไม่ตามแล้วกัน
<laughs> อยาก
ดูจากสีหน้าแล้วอย่าทำเลย
อะไรไม่ได้ว่าอะไรอยากทำก็ทำ
เอาไม่มั่นใจไม่มั่นใจว่าจะไม่ตัดโดนการ์ด
ชึบ
เฮ้ยเทนเซเปล่าเทนเซเปล่า
ไม่
อ๋อธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
คุณ
อันนี้คนนี้โดนยิงนะโดนยิงเป็นรังผึ้งเลย โอเคนี่
โดนยิงจนพุนนะครับผม
ใช่ไอ้นี่แล้วก็อู้กว่าจะมา อันนี้เป็นแฟนกับฮาเลลูยาไอตัวกันดั้มยิงไปกันดั้มบินได้
นี่มีสองมีสอง แล้วกันดั้มตัวไหนที่มันบินไม่ได้ครับ
กันดั้มทุกตัวที่มันบินไม่ได้อะครับ
<laughs> เป็นแฟนกับคน
ถ้ามันไม่อยู่อะมัน
เป็นแฟนกับกันดั้มบินได้นี่คือบินได้ทุกตัวนะครับ
ใช่ ตัวไหนแปลงร่างเป็นเครื่องบินไม่ได้คือบินไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
บิน อ๋อไม่นับมีปีกนี่ไม่นับมีปีกบินมี jetpack นี่ไม่นับ
เออมันต้องอยู่ถ้ามันอยู่ในอวกาศมันบินได้ทุกตัวแหละแต่พอมันอยู่บนโลกบางตัวมันบินไม่ได้ นี่ อันนี้เรือน้อยกว่าใจเป็นเรือเป็นเน็กซัสที่เป็น bird ด้วยอันเนี้ย งงอะดิ
งงสิไม่รู้จักอ่ะ
คุยคู่ นี่เดตินี่กันดั้มเนี่ยคุณบอยโอ้
โอ
้
ยสวย
ย เนี่ยผมบอกแล้ว
อันนี้ อันนี้อยู่นี่ไหมฮะ
ใช่ใช่เนี่ยอุ้ย
สวยนะครับผม
ของเทรเดียว แต่ได้ใช้หรือเปล่าก็คงไม่ได้ใช้แต่
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เผื่ออยู่ดีๆเขาโคกับกันดั้มใหม่อีกรอบก็มาขาย
อืม อืมใช่
เพิ่มราคา
ขายแดกเอา <laughs> โอเคเหลืออีกกี่ซองเหลืออีก5
<laughs>
ซองนี่ก็ เราได้นี่มาแล้วเราโอ้โห สวยสุด โอเคเรามาเปิด อย่างนี้แล้ว
ไงสุก
กันดั้มเราคงต้องเข้าไปสักนิดนึงเข้าเอาขาเข้าไปหน่อยนึง
แล้วก็ขาหักแล้วก็ออกมาใหม่
<laughs>
มาเก็บให้เก็บให้อ่ะ
โอเค อันนี้ฉันมาเพื่อหยุดสงครามนี้อันนี้ลูน่ามาเรีย จึ๊บ จึ๊บนี่ฉากแทงอันนี้เข้ามาแล้วเพื่อนของคนโดนแทง
เพื่อนตายกันทุกคนนะคนนี้
เฮ้ย เขาแค่เป็นเด็ก15แล้วชอบเล่นเปียโนแค่นั้นเอง นี่ นี่ ดึงอย่างมีชั้นเชิงอันนี้ อะไรวะฉากมันชื่ออะไรวะ อะไรไม่รู้แต่
ตั้งชื่อฉากนี้ว่ายังไงครับคุณนักรบ
กล่องลาพัดครับ
<laughs>
คุณส่งมาซะเร็วว่านี่มีสภาพชายแท้ อันนี้ เรือบิน มันจะมานับเป็นเรือหรือเครื่องบินวะรูปร่างมันเหมือนเรือแต่มันบินได้
ไหนมันเรือรบไม่อยากเขาเรียกเรือรบเรือรบ
เอาล่ะโอเคผมเชื่อตามแอดมินโอบแล้วกัน อันนี้ผม โอ้ย นี่ได้เอ็กแล3ตัว
อย่างนี้โอ้ยคุ้มค่า
หรือว่าเราไปเล่น Battle Spirit ดีวะแม่งหนึ่งบล็อกทำไมมันดูคุ้มค่าอย่างงี้วะ
เอาเลย แล้วดูเหมือนจะเล่นได้หมดเลยใช่ไหม เล่นได้ใช่ไหมนี่ผมไม่รู้นะผมถามจริงๆไอ้แค่กล่องเดียวกองขนาดนี้คือยังเล่นไม่ได้
ใช่ ถ้าซื้อประมาณ3กล่องก็เล่นได้เลย อาจจะเล่นได้
อันนี้ไม่รู้นะไม่มีความรู้ battle เลยนะครับผม
ใช่ หมดแล้ว โอเค จากผลประกอบการคือคุ้มค่า
ครับใครอยากได้กันดั้มการ์ดสวยๆนะครับ ก็มาซื้อได้นะครับแล้วก็เราก็จะไปลองแหย่ขาเข้าไป เกมการ์ดกันดั้มนะครับผมรอติดตามกันได้อันนี้รับรองว่าจะซื้อนะครับ
กันดั้ม ใช่รับรองว่าจะซื้อไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้า
เดือนนี้ดิเป็นของออกเดือนนี้ต้องซื้อเดือนนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ้ามันไม่ขาดตลาดซะก่อนนะครับผม
อือฮึ
สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ